แนวข้อสอบก็ต่อจากเดิมนะครับ นั้นเรียนดูมันมีข้อสอบแบบนี้ ข้อสอบครูทำเป็นรูปภาพเพื่อให้ หมายถึงว่าช้อยมันก็เป็นรูปภาพ เอ่อ มันเป็นรูปภาพมันจะได้ง่ายเวลานักเรียนมีปัญหาเรื่องฟอนต์นู่นนี่นั่นเลขยกกำลังอะไรเงี้ยครับ พอเป็นรูปภาพครูทำให้รูปภาพมันเล็กที่สุด โหลดไม่มีปัญหาครูลองโหลดกันหลายอุปกรณ์แล้ว แล้วก็อินเทอร์เน็ตแบบ ลองแบบช้าๆครับ มันก็สามารถโหลดข้อสอบได้ เพราะมันเป็นภาพแค่ตัวอักษรแค่นั้น มันไม่ใช่ภาพถ่าย เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่อง เรื่องโหลดนะครับ เพราะนั้นนักเรียนน่าจะสอบได้ก็คือเป็นตัวเลขก็เป็นข้อสอบ Google Form แล้วก็ติ๊ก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 กันนะครับ นักเรียนจะรู้คะแนนทันที หลังจากที่ครู ประมวลผลกันเรียบร้อยแล้ว คือ Google Form มีแบบเธอรู้คะแนนเลยใช่ไหม แต่ทีนี้ครูตั้งไว้เพื่อให้ครูเช็คกันก่อนว่าใครยังไม่สอบ คนสอบครบไหม ถ้าประกาศคะแนนรวดเข้าไปปุ๊บคนสอบยังไม่ครบ เดี๋ยวก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนจะรู้คะแนน แต่น่าจะเร็วขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนอาจจะตรวจสักอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ไม่เกินสองวันก็น่าจะรู้แล้วนะฮะคะแนน ความจริงมันรู้ทันทีแต่รอเช็ค คนเข้าสอบนิดนึง พอเช็คคนเข้าสอบเสร็จจะประกาศคะแนนให้รู้เลยนะครับ ยี่สิบข้อ ยี่สิบคะแนน นะครับ เดากอไก่หมดอาจจะได้แค่สี่คะแนนนะ
งั้นเดาคอควายค่ะ
ก็ประมาณกันนะ ก็เอาช้อยมาหารจำนวนข้อ
ครูกระจายแน่
ข้อ ข้อข้อเออใช้ละห้าข้อ ยี่สิบข้อ
ไม่ไม่ข้อสอบครูมันเป็นครูสั่งให้มันสลับช้อยอ่ะ
ฮัลโหล
นะครับครูสั่งให้มันสลับช้อย
ว่า
โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าเธอเดากอไก่หมดเนี่ยมันจะได้แค่สี่ นะครับ มันสั่งให้สลับช้อยสลับข้อเธอก็จะประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นพยายามอย่าเดานะฮะ ยกเว้นเธอทำไม่ได้จริงๆใกล้หมดเวลาเลยอีกสามนาทีหมดเวลาเอาเริ่มกดกดเดาฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวใครมีปัญหาเวลาสอบนักเรียนคุยในไลน์เลยไลน์กลุ่มห้องเราเลยนะครับ นะครับพิมพ์ลงไปในไลน์เลย นะครับทุกอย่างเดี๋ยวเราจะจัดการผ่านไลน์หมดสอบก็สอบในไลน์นั่นแหละ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่า Google Meet จะเปิดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเวลาเปิดกันหลายห้องแต่ที่คุยกันไว้เบื้องต้นก็คือสอบนักเรียนก็เปิด Google Meet แล้วก็นักเรียนก็นั่งทำนะครับนั่งทำนั่งทำไปเปิดกล้องแล้วก็นั่งทำเหมือนสอบคราวที่แล้วนะครับ กำลังทดลองกันอยู่น่าจะสอบแบบนั้นก็คือนักเรียนเปิด Google Form แล้วก็เปิด Meet มาด้วยแล้วเราก็นั่งดูนักเรียนสอบ ครูก็นั่งดูนักเรียนสอบสี่ห้าห้องครูก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนครูไปเรื่อยๆ นะครับประมาณนั้น โอเคนะครับข้อสอบครูช้อยมันเป็นตัวเลือกตัวเลือกครูจะเป็นแบบนี้ นะครับตัวเลือก หมายความว่าถ้าสมมติมันตอบ มัน เนี่ย สมมติเธอคิดได้หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม ช้อยครูจะมีหนึ่งคูณสิบกำลังลบสองด้วย หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ด้วย ช้อยครูถือว่ายากมากนะครับหนึ่งคูณสิบกำลังลบห้าด้วย นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเธอคิดได้หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองเนี่ย เธอต้องมั่นใจตัวเลขสิบกำลังลบสองจริงๆนะครับ เพราะว่าให้เปิดหนังสือ ให้เปิดสมุดเปิดได้ทุกอย่างนั่นละ พร้อมทั้งใช้เครื่องคิดเลขด้วย ก็คล้ายๆกับฝึกทำแบบฝึกหัด เพราะว่าเราควบคุมไม่ได้ถ้าควบคุมได้ปุ๊บมันจะมีปัญหาทันที คือครูทดลองกันแล้วถ้าสมมติล็อกหน้าจอไม่ให้นักเรียนกดหน้าจออื่นเครื่องคอมพิวเตอร์บางเครื่องหรือโทรศัพท์บางเครื่องมันจะมีปัญหาทันทีตัวโปรแกรมมันสามารถทำได้มันมีโปรแกรม ว่าไม่ให้นักเรียนกดหน้าจออื่น หรือมันมีโปรแกรมว่าถ้านักเรียนหันหน้าบ่อยๆ หันหน้าไปดูตรงนู้นตรงนี้บ่อยๆมันจะถ่ายภาพนักเรียนเก็บไว้แล้วก็ส่งมาให้ครูมันก็มีแต่เราไม่ได้ตั้งล็อกถึงขนาดนั้นนะครับเพราะข้อสอบเราไม่ได้ข้อสอบโอลิมปิกอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็เก็บคะแนนแค่ยี่สิบคะแนนเท่านั้นเอง เราก็เลยไม่ได้ตั้งค่าอะไรมันมากมาย เพราะฉะนั้น choice ก็เลยยากหน่อย นะครับ choice ยากหน่อยเพราะนั้นนักเรียนพยายามคิดเลขดีๆนะครับค่อยๆคิดซ้อมคิดทุกข้อในตัวอย่างแล้วก็ คือแต่ละสูตรนักเรียนต้องซ้อมคิดสูตรนี้สักสองสามครั้ง คือครูใช้ทุกสูตรใช่ไหมที่ครูบอก นะครับครูใช้ทุกสูตรเพราะฉะนั้นแต่ละสูตรนักเรียนต้องฝึกฝึกคิดฝึกฝึกกดเครื่องคิดเลขว่าถ้ามันถาม สมมุตินะฮะ F เท่ากับ เอ็ม เอ เนี่ย ถ้าสมมุติมันถาม M เนี่ยเราต้องกดเครื่องคิดเลขอะไรหารอะไรสมมุติถ้ามันถาม F เราต้องกดเครื่องคิดเลขยังไง นะครับถ้ามันถาม A A อย่างเงี้ย เราก็ต้องดูหน่วยของแต่ละตัวด้วย เมื่อข้อสอบให้เปิดหนังสือได้หน่วยมันก็จะเริ่มยากขึ้นเช่นอาจจะเป็นหน่วย มิลลิกรัมเป็นกรัมอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนพอนักเรียนสามารถเปิดหนังสือได้ นะครับเราจะวัดว่านักเรียนสามารถ ทำได้ไหมไม่ได้วัดความจำเลยนะครับรอบนี้ ก็คือข้อสอบง่ายๆคำนวณง่ายๆไม่ไม่ค่อยมี นะครับมีบ้าง สองสาม ข้อ ส่วนใหญ่เป็นข้อคำนวณยากๆนะครับคำนวณยากๆไม่ก็บางข้อคำนวณง่ายแต่ช้อยยากแบบลักษณะแบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้ ตัวเลือกเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเรามัดระวังให้ดีนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดโหวต เรื่องคะแนนเก็บนะครับ คะแนนเก็บ นะครับคะแนนเก็บเนี่ย พอสอบกลางภาคเสร็จเนี่ยครูต้องเก็บคะแนนเธอได้ห้าสิบคะแนนนะครับ ห้าสิบคะแนนเนี่ยครูเก็บไปแล้วสิบคะแนนจากการสอบ ใช่ไหมครับสิบคะแนน เราสอบไปแล้วครั้งหนึ่งส่วนมากก็จะได้สิบแหละนะครับสำหรับคนยังไม่สอบก็เดี๋ยวมาสอบทีหลังนะครับที่สอบ แล้วก็ เอ่อมันเหลือคะแนนอะไรอ่ะ กลางภาคใช่ไหม กลางภาคก็ยี่สิบคะแนนเป็นกลางภาค นะครับ เป็นกลางภาค ทีนี้จากห้าสิบมันเหลือสามมันเหลือเท่าไหร่มันเหลือยี่สิบคะแนนนะครับ
เหลือยี่สิบค่ะ
ยี่สิบคะแนนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือที่เราจะว่ามีคะแนนเข้าเรียนกับงาน เข้าเรียน กับคะแนนงานนะครับเข้าเรียนกับคะแนนงาน ทีนี้เข้าเรียนเนี่ยครูจะให้โหวต ก็คือเข้าเรียนเนี่ย จะเก็บห้า เก็บสาม เก็บห้า เอาใหม่ เก็บห้าคะแนนเก็บสามคะแนนหรือเก็บเจ็ดคะแนน แล้วเดี๋ยวที่เหลือมันจะเป็นคะแนนงานนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะโหวตนะครับเปิดโหวต ถ้าเดี๋ยวพิมพ์มานะครับถ้าใครเอาคะแนนเข้าเรียนสามคะแนนกดสามจากร้อยนะฮะ แล้วก็กด A พิมพ์มานะครับใครเอาห้าคะแนนกด B นะครับใครเอาเจ็ดคะแนนกด C แต่ฟังดีๆนะครับ ถ้าสมมุติ เธอเอาห้าคะแนนคะแนนงานเนี่ยนะครับ คะแนนงานเนี่ยถ้าเอาสามคะแนนคะแนนงานก็จะเหลือสิบเจ็ด นะครับถ้าเอาห้าคะแนนงานก็จะเหลือสิบห้าถ้าเอาเจ็ด คะแนนงานก็จะเหลือสิบสามคะแนน
เหลือ
จากทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนน นะครับเดี๋ยวเราจะเทียบบัญญัติยาทั้งหมดเนี่ยครูลองบวกดูแล้วเมื่อเช้านะครับ มันมีคะแนนงานของเธอทั้งหมดเนี่ยที่ครูให้งานนี้สองคะแนนสามคะแนน มันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกกัน นะครับเดี๋ยวเราจะเอาโหวตวันนี้ นะครับมีใครสงสัยจะถามอะไรเรื่องโหวตไหม ก็คือเดี๋ยวจะแปลงหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนกลายเป็นสิบสามถ้าสมมติเธอโหวตเจ็ด เข้าเรียนเจ็ดคะแนนมันจะเหลือคะแนนงานอีกสิบสามคะแนน โอเคนะครับเอาเปิดโหวตครับ พิมพ์ตอบมาเลยครับในช่องแชทเลยฮะ A B C พิมพ์แค่นั้นพอ อ่าทุกคนนะครับทุกคน พิมพ์ทุกคนนะเดี๋ยวครูนับนะครับ อ่าลองนับก่อนนะครับรู้สึก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสอง สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ กมลชนก เขาให้พิมพ์แต่ A B C พิมพ์ใหม่เลยกมลชนก ใครยังไม่พิมพ์พิมพ์นะครับ วันนี้มีงานก็คือโหวตนี่แหละ นะครับเดี๋ยวลองเช็คชื่อหน่อยดิมีตั้งสามสิบเอ็ดคน เอาอย่างเดียวครับ A หรือ B หรือ C เมื่อกี้คุณนับยังได้ครึ่งเดียวเองนะยี่สิบคนเองนะ ตอนนี้มีสามสิบเอ็ดคนนะสามสิบคนนะ อ่า โอเค เดี๋ยวดูเลขที่หน่อยนะฮะ น่าจะใกล้ครบแล้วโอเคนะครับ แฟนไม่ค่อยเข้าเรียน ก็เลยไม่อยากโหวตได้แค่เดือนเอาโอเคนะครับครูนับแล้วนะครับ เดี๋ยวนับสักหน่อยนะฮะ B นะครับหนึ่ง B มี A มี B มี C เดี๋ยวนับ B หนึ่งสอง ยี่แปดเฮ้ยตอบแค่ยี่แปดคนอ่ะ เป็นเอกฉันท์แล้วมั้งเก้าสิบมีใครไม่ตอบไม่รู้หรือพิมพ์ไม่ได้ไม่รู้ นะครับโอเคนะครับ B นะ เมื่อเราเอาเป็น B แล้วเราก็ไม่พูดถึงอันนี้ละลบทิ้งไปเลย นะครับแสดงเข้าเรียนห้าคะแนนนะครับ โอเคนะครับ เข้าเรียนห้าคะแนนเพราะฉะนั้นคะแนนงานสิบห้าคะแนน นี่วิธีดูงานของนักเรียนนะครับว่านักเรียนจะได้คะแนนงานเท่าไหร่ตอนนี้เข้าเรียนเนี่ยก็คือ ก็ไปเช็คดูก็เทียบบัญญัติยางนะครับ ที่ครูส่งไปอ่ะว่าเธอเข้าเรียนสมมุติเวลาครูส่งไปเธอเข้าเรียนมา แล้วมันมีเช็คถูกอันนึงอ่ะสมมุติครูเช็คห้าครั้งใช่ป่ะ สมมติครูเช็คเรียนเนี่ยเช็คไปห้าครั้งเธอเข้ามาอันนึงครูก็ถือว่าเธอเข้าเรียนแล้วฮะ เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วหายไปเลยครูก็นับว่าเข้าเรียนโอเคไหมเธอก็ต้องไปเช็คจำนวนครั้งที่เธอเข้าเรียน กับจำนวนครั้งทั้งหมดแล้วก็เทียบบัญญัติยางว่าคะแนนเต็มมันคือห้าคะแนน นะครับ ส่วนคะแนนงานเนี่ยครับเดี๋ยวครูจะให้ดูว่างานงานเมื่อเช้าครูบวกไปแล้วร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบคะแนน เก็บสิบห้าใช่ไหม เก็บสิบห้า นะครับ เก็บสิบห้า คะแนน ก็เทียบบัญญัติยางสมมุตินักเรียนได้ร้อยคะแนนสมมุตินะครับนักเรียนไปเปิดดู ว่าคะแนนสมมุตินักเรียนได้ร้อยคะแนนนักเรียนก็เอา หนึ่งร้อยเนี่ย หนึ่ง หนึ่งร้อยเนี่ยเอาไปคูณกับสิบห้า แล้วก็ไปหารกับหนึ่งร้อยแปดสิบนักเรียนก็จะได้คะแนนออกมากี่คะแนนล่ะ ร้อย หนึ่งพันห้าร้อยหารหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะได้แปดคะแนนเต็มสิบห้า แปดจุดสามก็แปดคะแนนนั่นแหละ ร้อยคะแนนมันน้อยอะถูกปะล่ะ เพราะว่าเนี่ยมันเต็มต้องร้อยแปดสิบใช่ไหม ร้อยคะแนนก็เกินครึ่งไปนิดเดียวเองมันก็เลยได้แปดเต็มสิบห้า โอเคนะครับนักเรียนก็ไปทำประมาณนั้น ลองเทียบดูทีนี้วิธีดูคะแนนของตัวเอง นะครับ สอบวันไหนนะครับคะแนนหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนครูก็จะดาวน์โหลดวันก่อนสอบหนึ่งวันอ่ะ หรือไม่ก็โหลดเช้าวันสอบนั่นแหละเพราะฉะนั้นใครส่งมาหลังจากนั้นเดี๋ยวคะแนนนักเรียนก็จะไปทีหลังไปเข้าทีหลัง นะครับครูจะตรวจวันสุดท้ายก็วันก่อนสอบนั่นแหละนะครับ ก่อนสอบนั่นแหละคืนนั้นแหละครู ครูจะตรวจแล้วก็เช้าอาจจะมาตรวจอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็โหลดคะแนนมาว่านักเรียนได้กี่คะแนนนะครับวิธีเช็คนะครับเพื่อไม่ให้พลาดนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนักเรียนไปเข้าที่คลาสรูมของตัวเองนะครับ เดี๋ยวนะครับครูมีเป็นนักเรียนของทุกห้อง เราอยู่หกทับสามใช่ไหมวิชาฟิสิกส์เราก็กดเข้าไป ปึ๊บเราก็ไปดูงานชั้นเรียนนะครับ เอ่อ ดูงานชั้นเรียน มันมีวิธีดูที่ง่ายกว่านี้ด้วยนะฮะ เอ่อเดี๋ยวนะครับ ดูไปกดสิ่งที่ต้องทำดีกว่านะฮะ ในแอปมันจะมีเนาะชั้นเรียน แล้วมันก็จะมีสิ่งที่ต้องทำอยู่ตรงเนี้ยไปกดสิ่งที่ต้องทำ กดให้ดูอีกทีนะฮะนี่สิ่งที่ต้องทำ แล้วมันก็จะมีเสร็จสิ้น เดี๋ยวนะครับอินเทอร์เน็ตครูเร็วสุดๆในโลกนี้นี่ เนี่ยครับ นักเรียนก็กดดูเรื่อยๆครับมันมีงานเยอะแยะเลยเนี่ย นักเรียนก็กดดูว่าวิชาแต่ละวิชาทำไมได้แค่ศูนย์คะแนนอย่างเงี้ย ทำไมได้ศูนย์คะแนนกดเข้าไปดูปุ๊บอ่านี้ได้ห้าคะแนนเพราะส่ง และบางอันที่มันได้ ศูนย์เต็มห้าอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ครับเช่นอันเนี้ย เช่นจดคำอธิบายรายวิชาบนสุดเนี่ยนะ เนี่ยครับมันได้ศูนย์เต็มห้าทำไมมันได้ศูนย์เต็มห้าไปเช็คสิเธอส่งไปหรือยัง นะครับถ้าเธอส่งมาแล้วเนี่ยบางทีเธอลืมกดส่งอัพไหมเฉยแต่ไม่ได้กดส่งอ่ะ นะครับนักเรียนก็เช็คกับครู นักเรียนก็ไลน์มาบอกครูเลยว่ามันเป็นยังไง นะครับเข้าไปเช็คเข้าไปเช็คงานตัวเองนะครับทุกวิชาเช็คได้ถ้าใช้ใน Classroom แบบนี้ นะครับนักเรียนก็เช็คดูว่านักเรียนได้กี่คะแนนเช่นเนี่ย เนี่ยอันนี้นะครับบนสุดเนี่ยเห็นไหมได้สามเต็มห้า ก็แสดงว่าอาจจะส่งช้าหรือเปล่าถ้าเป็นวิชาครูคือส่งช้า นะครับส่งช้า ก็จะหักคะแนนแค่นั้นนี่คือหักมากสุดแล้วเนี่ยสามเต็มห้า คือถ้าเต็มยี่สิบเนี่ยก็หัก คือประมาณจะหักประมาณแค่มากสุดคือหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ายี่สิบคะแนนครูหักแค่สิบสี่ หักแค่คนน้อยที่สุดน่าจะได้สิบเท่าไหร่สิบสี่ สิบห้าสิบหกประมาณนี้หักไม่กี่คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถไปบวกคะแนนเนี่ยก็เอาคะแนนนี้มาลองบวกดูของวิชาฟิสิกส์ ว่านักเรียนได้เท่าไหร่แต่คราวที่แล้วครูก็เคยบวกไปให้ดูทีแล้วเนาะมัน กี่คะแนนไม่รู้คราวนั้นอ่ะร้อยกว่าคะแนนเนี่ย นะครับนักเรียนก็ลองบวกบวกดูคะแนนที่นักเรียนได้นะครับ ก็มาปรับเป็น คะแนนตรงนี้นะครับ ที่มันเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับ โอเคนะถ้านักเรียนได้หนึ่งร้อยยี่สิบก็หนึ่งร้อยยี่สิบไปคูณสิบห้าหารหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะได้คะแนนออกมานักเรียนก็จะรู้คะแนนเก็บของตัวเองอยู่แล้วนะฮะ ใช่ไหมฮะยกเว้นคะแนนเข้าเรียนเนาะก็บวกไว้ก่อนห้าครับ นะครับ ก็คน ห้องเราไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยเข้าเรียนนี่ครับ ส่วนใหญ่ก็คือลาลาก็ไม่ได้นับอะไรนะครับ ถึงนับยังไงมันก็ออกไม่เยอะเพราะวิชาฟิสิกส์หมายถึงคะแนนมันหายไม่เยอะเพราะวิชาฟิสิกส์มันเรียนบ่อยถูกไหมครับสัปดาห์ละสามครั้งอ่ะ จะหายไปครั้งเดียวสองครั้งเนี่ยพอไปหารรวมๆแล้วก็ไม่ถึงคะแนนนะครับ โอเคนะครับ มีใครจะถามอะไรอีกไหมฮะเรื่องสอบกลางภาค